ชุดดาวอะไรอะ
ว่า พวกมึงตามกูมาเลย ขับรถกับ วาย ไอ้ก่อน อะไร มึงมาขึ้นรถ ตอนนี้ไฟมีแค่กู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ซิงเกิลไนท์
หนึ่งคนคือไอ้เหี้ยเจ
แล้วกูจะมารถทำไมอะ
นี่คือมึงรอฝนตกปั๊บ บิชมอบิกา
โอ้โหวะ
เขาพายวะ
ไม้มึงชอบเล่นเกมบาสอะเพื่อน
แบบ
มี ฟรีสไตล์ใน Steam อะรู้จักอะ
ทำไมฟรีไฟ
ฟรีสไตล์
แรมดังดีกว่า
ฟรีไฟ
มันมันอิสระมันเป็นบาสบาส street อะเล่นได้ทำได้สามสามอะเจอกันแล้วไปตรงข้ามอะ
ฟรีไฟเล่นฟรีไฟ เรายอดชิวๆเว้ย เราใช่หมาป่ารู้ไม่ได้
ถ้าแอบอยู่ในรถก็ก็ก็ไม่โดนอะไรด้วยใช่ปะ
ไม่คืออยู่ในอยู่ในรถ
หมายว่าอยู่อยู่ในรถ
ไฟจะพัง
อ๋ออยู่ในรถคือกันฟ้าผ่าใช่ปะ
อืมแล้วพาไป เอาเอา
เมาคีฆ่าสัตว์
โน่นโน่นโน่น โน่นเหี้ยเมื่อกี้หน้าจอแดง
ใช่ใช่
ทำต้องแกเหรอ
ไม่รู้
ไม่ทำไมกูมีกระเป๋าวะ ตอนแรกกูไม่มีกระเป๋า
ใช่ใช่มัน พอ เอาเพื่อนมา มีโปรดไม่ออกมาป่าแนะนำไม่ได้
อ๋อนี่ไงแม่งผ่าเครื่องยนต์พังไอ้สัตว์
ดูดิ แม่งเป็นแค่รอยเฉยไอ้เหี้ย มามายังไม่มาหมาป่าคือมันจะมาตอนมึง
เอ็ดเอ็ดมันมี map หนึ่งอะที่มันคล้าย map โปเกมอนที่มึงเคยพากูเล่นอะ
เกมมอน
จำได้ปะ ที่ไปจับสัตว์อะ
จับสัตว์มีได้หรือว่าไอ้เหี้ย
มีเด Roblox อะ
จับสัตว์
เล่นเกมอะไรวะกูอยากกูอยากเล่นเกมเกี่ยวกับสัตว์อะแบบเลี้ยงสัตว์อะไรแบบเนี้ยที่ไม่ใช่แมวเมื่อวานอะ
ไม่รู้กู จำลองการเป็นตัวเหี้ย
เลี้ยงมังกรก็เฟี้ยวไอ้เหี้ยแต่มังกรแม่งแบบไอ้เหี้ยเอ้ยกูเสียดายมังกรกู
จำลองการเป็นตัวเหี้ยไงเต้เกมเหี้ยนะ
เกมที่นั่นอย่าเลยสัตว์
ต้องบอกอยากเลี้ยงสัตว์ไง ลองไปเลย
กูไม่ กูไม่อยากเป็นสัตว์
เป้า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  เพราะมันจะเดินมาตรง เดินมาอย่างไร มันก็เดินมาไอ้เหี้ย มาอย่างวะ เวนแย่ๆรีบมาได้แล้วไอ้เวนตลอด เออแล้วก็มาอยู่งี้ก็ได้นะ ต้องไปไหนอ่ะ มึงดูหน้าแม่งดีอ่ะ
เอาเฮีย
อ้าว เสียโอลิงสายเหี้ย
ทำไมตัวกูทำท่าอย่างงี้วะ
เหี้ย
ย่องไงย่องไง
โอ้กูเล่นจี ที เอนะกูเล่นเป็นเลยว่ะเรียบร้อย
อ๋อ อะไรอะไรอะไรวะไม้
กูเล่นไม่เป็น จี ที เอ เล่นไงวะเนี่ย คือรถไงวะ
คราวนี้พวกจริงไงมา
ไม่
ใช่ผมพวกมึง ไปให้ เดี๋ยวกูดักกันนะพวกมึงอ่ะ มีกับดักปะวะ
อุ๊ย กูโดนกูโดน
เต้โดนไอ้เหี้ย กระโดดไม่ได้เต้
แล้วกูต้องทำไงอ่ะ
แล้วกูก็เหยียบกับดัก
โอ้
กูตาย
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันยากไอ้
จริง
เนี่ยไม้กูเล่นอย่างนี้อ่ะ
ออกไอ้สัตว์
เอ้ยกูออกไอ้
อ้าวกูไอ้ไม้กูไปเล่นไอ้ไม้ถ่าย จี ที เอ ตอนเนี้ย
เฮ้ยมีคนเลเวลหนึ่งด้วยวะ จี ที เอ
อ๋อมันไม่เล่น Roblox
มีเกมอะไรแนะนำแนะนำบ้างวะอินใน Roblox อะ
ไอออกไป เกมผี
สาเหตุเด็ดดับน้องฉลามตัดกัดไต่เคเบิลใต้ทะเล
ไม่รู้มันเกมเกมนี้อะไร
เฮ้ย All Star มันมีโค้ดมาสี่ร้อยไว้ยกูว่ากูจะเข้าไปแล้วแค่กรอกโค้ดแล้วก็ไอ้นี่
เข้าไปปะล่ะ
อะไรนะ
ไม่เข้าไปปะล่ะ
เออเออได้ได้กูเจอโค้ดสี่อ่ะสี่ สี่พันเพชรสี่ร้อยเพชรอ่ะ
เออคุยเร็วเว้ย
ไม่ไม่ใช่ quest ไม่ใช่ quest โค้ดโค้ด
โค้ดไหนวะไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูส่งให้เดี๋ยวส่งให้แบบ กดเข้าไปก่อนกดเข้าไปก่อน ใช่ป่ะใช่วันพีซออสใช่เกม All Star ป่าวะไอ้เหี้ยเออนี่นี่นี่
เออนั่นแหละ โค้ดอยู่ไหน
ส่งไปในดิสแล้วอะโอเค
อ่า ที่นายผ่านเฉย
เฮ้ยกู กูมีเพชรเจ็ด กูกูมีเพชรเจ็ดร้อยเม็ดแล้วอ่ะอิดอิดจอยอิดจอยกูมาได้อิดจอยกูมา
ใช่ ใช่ใช่ แล้วมึงใจกู
ได้ได้เดี๋ยวอิดจอยกูมาเดี๋ยวกูจอย
ที่นายผ่าน อ่ะตอนนี้มึงอยู่ในตรงไหนนะ เดี๋ยวโหหอแดกโก้เนี่ยมันหิว
ก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่หว่า
ไม่น่าได้วะ
โค้ดไหนอิดอันที่